สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับขวัญข้าวใน Toca Boca นั่นเองนะคะห่างหายไปนานแบบ มากเลย <coughs> เพราะว่าขวัญข้าวเนี่ยไปเล่น <coughs> Avatar World จนนะคะจน Toca Boca น้อยใจค่ะ คราวนี้ก็ขอมาตั้งชื่อเรื่องว่า เจ้าหนูซินดี้ ขอคิดแป๊บนึงนะเจ้าหนูซินดี้ ที่อยู่บ้านคนเดียวเป็นไงไปดู ขอบฟรี ขอบฟรี เมา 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 อะไรเนี่ย เฟเชียล เช้าแล้ว คุณพ่อคุณแม่วันนี้มีอะไรกินบ้าง ฮะ อ๋อเดี๋ยวแม่ไปทำแป๊บนึงลูกก็อาบน้ำไปนะ แปรงฟันก่อน ทำกับข้าวอะไรดีนะ รู้แล้ว ทำมันนี้ดีกว่า อะไรนะ ที่มันเป็นกระแสอ่ะ ยำแตงกวาเหรอแต่เรามีแต่แตงกวาเราไม่มีพวก อะไรเผ็ดๆอ่ะ ถ้างั้น เราเอาใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของแป๊บนึงนะค่ะ ต้องเปลี่ยนชุดก่อน ชุดที่ต้องไปซื้อของชุดนี้แหละ แล้วก็ใส่หมวกอันนี้แล้วกันนะ นี่แหละแล้วก็กระเป๋าอยู่ไหนนะ แล้วก็ใส่แมสช่วงนี้น้ำท่วม โอ้บ้านเราไม่มีร่วม ลมด้วยสิ เดี๋ยวต้องไปซื้อกระเป๋าซะแล้ว ใส่ชุดสวยแต่ต้องมาถือตะกร้าเนี่ยนะ มาที่ถนนย่านสตรีทฟู้ดดีกว่า มีอาหารสตรีทฟู้ดมากมายเช่นแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าหรือจะเป็นต้ม แซ่บ มันไม่มีอะไรที่ให้ความเผ็ดเลยอ่ะ ขอซื้ออันนี้หนึ่งอันค่ะแบบห่อกลับบ้านนะคะ เอ้ยสองอันดีกว่าค่ะ นี่ซูชิ ต้องแซ่บมากๆขอเป็นซูชิ แซลมอนค่ะ แซลมอนเหรอ แซลมอนล้วนใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ ลูกสาวฉันชอบกินแซลมอนมากเลยค่ะ เหยาะโชยุไปให้ทุกอันด้วยนะคะ เหยาะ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 โอเค นี่นะคะ ซื้อขนมไปให้ด้วยดีกว่า เอานี้ละกันนี่ครับเงิน โดนัท2อันฮะ นี่ฮะเงิน ลูกอมค่ะ นี่ค่ะเงิน เอาเป็น คัพเค้กค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเช้านี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวพอดี ซื้อก๋วยเตี๋ยวค่ะแบบ ทานที่นี่นะคะ เอาเป็นกุ้งนี่แหละ หน้าตาน่ารับประทาน อร่อยสุด นี่ค่ะเงิน ของครบแล้วอุ้ยต้องซื้อข้าวเย็นไปด้วย เอ้ย ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงให้ลูกกินเป็น ชื่อเอ้ยอันนี้ละกันนะ แบบห่อกลับบ้านค่ะ ข้าวเย็นมาเป็นอันนี้ละกันนะ อันนี้เนี่ยมีทุกอย่างที่ลูกชอบมีตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์ มีเฟรนช์ฟรายมีนู่นมีนี่ อันนี้ไปด้วยเผื่อไม่อิ่ม เมื่อกลับบ้าน เมื่อไหร่แม่จะมานะ จะแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ย หวีผมหน่อย ทรงนี้แหละ ทรงดี ว่าแต่ วันนี้กินอะไรดีเนี่ย ชุดนี้ละกัน ชุดโปรด อย่าลืมโบคู่ใจ แต่เมื่อฉันจะเล่นเกม ฉันต้องใส่ชุดนี้ ถอดหมวก กับเลยเป็นใส่หมวกนี้ หยิบ เจ้า หยิบที่ใส่หูที่คุณชอบ และเปิดเกมที่คุณชอบ เอาเป็นอะไรดีอ่ะ ผจญโลกกว้างละกัน ทีวีเนี้ยแพงมากเลยนะ แถมเชื่อมต่อกับอันนี้ได้ด้วย Nintendo Switch นี่แน่ เฮ้ย เจ้าแห่งดวงจันทร์จะปราบแกให้ได้เลย ตัวเซเลอร์มูนตัวไหนดีนะ ตัวนี้ละกัน ลูกของเซเลอร์มูน สปอยไปะเนี่ย อ้าว เล่นจบแล้ว ดูข่าวสักหน่อย ไงแคปเพน ฉันตั้งชื่อตัวนี้ว่า จีซู ส่วนใหญ่หนังสือที่ฉันชอบจะเป็นหนังสือนี้ นิตยสารเกี่ยวกับปะการัง แม่เมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย หิวค่ะหิวข้าว มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าช่วงนี้น้ำท่วมบ่อยมากเลย <coughs> บ่อยไหมคะ ช่วงนี้ไอบ่อยมากเลยอะ หมายถึงคนภาคอะไอบ่อยมากเลย กินอะไรดีอะกินน้ำนะ น้ำส้ม วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านอะพ่อก็ลาไม่ได้เพราะเป็นงาน เพราะว่าเป็นงานที่ งานพิเศษได้เงินเยอะกว่าปกติด้วยส่วนแม่ต้องไปทำงานบัญชี วันนี้ แล้วต้องไปวันนี้ด้วยส่วนใหญ่งานแม่จะลาไม่ได้เลย ผมไม่เป็นไรล่ะเนี่ยแม่ซื้อขนมไว้ให้ด้วย เนี่ยอันนี้ เดี๋ยวแม่จะทำยำแตงกวานี้เป็นอาหาร เย็นนะนี้เป็น อาหารบ่ายเป็นพิซซ่า มีอาหารเช้า ส่วนยำแตงกวาคะ อันนั้นอาหารแม่กับพ่อจ้ะ นี่แหละยำแตงกวาแต่เราไม่มีพวกอันนี้นี่ ดีนะเขาให้ถ้วยมาด้วย สดชื่น ตื่นแล้วอาบน้ำดีกว่า ล้างตัว คุณมากินอาหารเด่นกัน แปรงฟันด้วย เดี๋ยวค่อยใส่ชุดแป๊บนึง ชุดที่ดีนะที่ทำงานใส่ชุดอะไรไปก็ได้ พอดีว่าพ่อมีงานด่วนมากเลยอ่ะส่วนแม่ก็มีงานบัญชีที่ต้องไปทำอ่ะ โหไม่เป็นไรนะแม่ ดีจะตาย ใส่ชุดอะไรไปทำงานดีนะ ชุดนี้ละกัน เดี๋ยวแม่ขอไปคุยกับพ่อก่อนนะ คุณแถมดูนิสัยเนี่ยมันจะได้ เหรอ น่าจะได้แหละ ถ้าเกิดว่านิสัย อยู่บ้านเนี่ยไม่ดีนะ เราเนี่ยก็จะ ทำไงดีอะ ขู่ว่าติดกล้องนะ แบบนั้นก็เห็นสินางชอบรื้อบ้านจะตาย รู้แล้ว ขู่ว่าจะไม่ให้กินขนม เออดี พอดีแม่ต้องไปทำงานอ่ะส่วนใหญ่แม่ไม่เคยใส่อันนี้ไปเลยนะ เออน่ะ นี่ หนำ กินมั่ง หนำ กับข้าวเช้าเป็นซูชิของโปรดอย่าลืมล้างจานด้วยนะจ๊ะ อันนี้ราดซอสโชยุมาให้แล้วนะ โอ้ เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ ค่ะ <coughs> ไปก่อนนะ ไปก่อนนะ <coughs> เฮ้ยแม่ไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ แอบกลัวผีเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ เห็นฉันเป็นแบบนี้ที่จริงฉันเป็นเด็กที่ขี้กลัวมาก บางทีไม่เคยจะทำอะไรนอกกรอบ หนีแล้วไปให้หาน้องหมาอีก มาแล้ว โหย อยากจ้างคนมาอยู่ด้วยจัง แต่แม่บอกว่าห้ามใช้เงินเกิน เงินที่มีอยู่ในกระเป๋า นี่เจ้าจิ๋วแบ่งกันกินนะ เนี่ยเหลืออันเดียวแล้วเนี่ย ต้องไปซื้อเนี่ย ยำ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  เอาน้ำ น้ำมันม่วงนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปซื้อของนะ คุณแผนนี้จะได้ผลเนาะ เออ หลบตรงนี้แหละ เอาพวกนี้หลบ นี่จังหวะ ดูว่านางจะไปอันนี้หรือเปล่า ฉันต้องมาออกไปซื้อของนะ ต้องออกไปซื้อของอีกอะของหมด อะไรหมดเหรอ อาหารแมวหมาไง กินกันเก่งจริง โอเคเราต้องเอาอะไรไปมั่ง ใช่ ฉันชอบเอาโทรศัพท์ไป พอมีคนโทรมานี่คือ แท็บเล็ต ที่เอาใส่กระเป๋าไม่ได้ เอาเป็นว่า ไม่ค่อยมีโทรศัพท์ธรรมดาซะด้วยสิ นี่ไงทำกัด หรือจะใส่แว่นอัจฉริยะของฉันไปดี ไม่เอาอะอายคนเขา ประมาณนี้ <coughs> ที่จริงฉันรู้น่ะ ว่าพ่อแม่ของฉันน่ะ วางแผนที่จะ ดูนิสัยฉัน แต่ว่าไงฉันเป็นเด็ก ไงต้องแต่ง ฉันก็จะทำเป็นว่าฉันไม่รู้ แต่งชุดแบบนี้ออกไป อายคนแย่ ต้องเป็นชุดนี้สิ <coughs> แล้วก็อย่าลืมโบสุดโปรด พร้อมออกไปแล้ว อุตส่าห์แต่งสวยต้องมาถือตะกร้าเนี่ย ป่านนี้อาหารคงหมดแล้วมั้ง ใช่พวกนี้นี่กินเก่งกันมาก ฉันก็คิดว่าจะต้องไปเซอร์ไพรส์แม่ด้วยเพราะวันนี้เป็นวันเกิดแม่ ถ้าแม่ทำงานหนักจนจำไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วางแผนกับพ่อว่าจะพาแม่ไปร้านอาหาร ซื้อ ส้มดีกว่าแครอทด้วย มะเขือเทศต้นหอม นี่ไง โห เหลือแต่อาหารหมา ซื้ออะไรนะ ซื้อแก้วแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า กดเงินสักหน่อย มีเงินทั้งหมดแล้ว ไม่ได้ไปซื้อหวย ให้ตายสิ สมัยนี้ไม่แต่หวย นี่ไง น้ำมะเขือเทศ หนังสือเกี่ยวกับอวกาศไม่เอา นิตยสารเครื่องบินดีกว่าฉันไม่ค่อยชอบอะไรเกี่ยวกับอวกาศเท่าไหร่ จ่ายเงินค่ะสแกนนะคะ ใครไม่ใช่สแกนล่ะ เสร็จแล้วได้นิตยสารเครื่องบินมาด้วย น้ำมะเขือเทศ กล้วย เอ้ย ไม่ใช่ ส้ม เดี๋ยวฉันจะต้องไป ใช่ ใช่ของขวัญวันเกิดให้แม่ แม่น่าจะชอบกระเป๋าไหม แบรนด์เนมไหมหรือเป็นชุดดี วันนี้มาจากของเก่าๆฮะ หนูอยากได้ชุดอะไรบอกป้าได้นะ ขอชุดทำงานบริษัทค่ะ ทำงานบริษัทเหรอ ได้ ได้แล้วจ้ะ ชุดนี้ทำง่าย มีชุดพวกทำงานบัญชีไหมคะ โอ้ยป้าเคยทำ เนี่ยได้แล้วกะว่าจะขายทิ้งแล้วนะเนี่ยชุดเนี้ย มีชุดสไตล์เด็กผู้หญิงไหมคะ เด็กผู้หญิงเหรอ ได้เลย โหร้านนี้ถึงจะเก่าแต่มีสไตล์ครบครัน กระเป๋าตังค์ แล้วก็อะไรให้แม่ดีกว่า ชุดสวยมาก อุ้ยตายแล้วเด็กอย่างเราเห็น เด็กสะสมโบอย่างเราเห็นโบก็ไม่ได้ซะด้วย ต้องสะสมมาให้ครบคอลเลคชั่น จ่ายเงินค่ะ ราคา159 บาท ค่ะนี่ค่ะ ถูกมาก แต่ถึงนะทุกคนอาจจะเห็นฉัน ใช้จ่ายของไปเยอะ จริงแล้วฉันเป็นคนที่ ประหยัดมากเลยนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปปัดกวาดเช็ดถู ล้างจานอีก ชีวิตเด็กป.3 เอาโบเก็บ โบละ20 บาท ส่วนชุดนี้ก็ซื้อให้แม่ ส่วนของ <coughs> ต้อง search Google แล้ว วิธีการเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ เอาของไปซ่อนแล้วบอกว่า ไปดูในนั้นให้หน่อย แบบนี้เหรอดี เอาของไปซ่อน เอาไปซ่อนในนี้ดีกว่า แบบนี้ชึบ หลบไว้ ฉันแบบ แต่วันนี้ฉันไม่ค่อยไหวแล้ว ที่จริงฉันไม่สบายนะ แต่ฉันก็ต้องล้างจานอีก กินตอนนี้ไม่หมด กินจนหมดแล้วเผ็ดมาก แต่มันก็เหลืออยู่อะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนละกัน และจากนั้นฉันก็เดินไปนั่งที่โซฟา และอยู่ดีๆฉันก็เหมือน วูบ ใช่ ฉันเหมือนวูบ แล้วหลับ เกิดจากการเหนื่อย โปรดติดตามตอนต่อไป